เราจะพามาชม Toyota Yaris กันค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด ภายในคุมโทนสีดำสวยมากๆเลยนะคะ เรียบหรูดูสบายตามากๆเลยนะ ด้วยรุ่นของ Toyota Yaris นะคะเขาก็จะห่วงเรื่องความปลอดภัยของเราเป็นพิเศษกันนะคะ MIDCAR CENTER กาญจนบุรี รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองบายพาสจังหวัดกาญจนบุรี เช่นเดียวกับโรบินสันตรงข้ามกับไทยวัสดุ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์รถยนต์ MIDCAR CENTER จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะลูกค้าเราจะพามาชม Toyota Yaris กันค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว J ปี สองพันสิบเจ็ด ปีใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าแอบกระซิบไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา Toyota Yaris ไว้ใช้งาน ห้ามพลาดคลิปวิดีโอนี้เด็ดขาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันก่อนนะคะ โดยเริ่มจากด้านหน้านะลูกค้ากระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็โลโก้เขาจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะ ไฟหน้าจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ลูกค้า แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มทั้งสองข้างนะคะ ลูกค้าแม็กเปลี่ยนมาแล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ลูกค้าด้านหลังไฟหลังนี้นะคะเขาจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ จะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ กระจกจะเป็นระบบไล่ฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุดกันด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแฮชแบ็กเนาะประตูสามารถเปิดได้เลยนะคะ ด้านในนะคะสามารถใส่ของได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าใส่สัมภาระได้เยอะมากๆนะ มาพร้อมกับยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงนะคะ ครบครันมากๆเลย เดินทางต่างจังหวัดนี่คือสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อค่ะ ค่ะแล้วมาในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ลูกค้าภายในคุมโทนสีดำสวยมากๆเลยนะคะ เรียบหรูดูสบายตามากๆเลยนะ ในส่วนของเบาะตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีดำเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ตัดด้วยลวดลายของเส้นด้ายสีน้ำเงิน สวยงามมากๆเลยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยการใช้งานไม่ช้ำเลยนะคะ ความพิเศษของเขาคือเลขไมล์ค่ะลูกค้าไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะแอร์เดิมวิทยุเดิมจากศูนย์นะคะ ด้านล่างนี้ก็จะมีที่วางแก้วเกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกมือแล้วก็มีลิ้นชักสำหรับใส่ของนะคะด้วยรุ่นของ Toyota Yaris นะคะเขาก็จะห่วงเรื่องความปลอดภัยของเราเป็นพิเศษกันนะคะ ตัวนี้มันจะมีแอร์แบ็กให้มาด้วยกันเจ็ดลูกเลยนะคะ ลูกค้าจะอยู่ตรงพวงมาลัยนะคะหนึ่งลูกละแล้วก็อยู่ด้านล่างพวงมาลัยจะเป็นสองด้านข้างคนขับนะคะ ลูกค้าเสาคู่หน้าเสาคู่หลังเลยนะคะ มีถึงเจ็ดใบกันเลยค่ะ ลูกค้าเดินทางปลอดภัยแน่นอนหายห่วงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมราคาด้านหน้ากันค่ะ มาชมราคาเขากันบ้างนะคะ กับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง J ปี สองพันสิบเจ็ด สีเทาคันนี้นะคะ ลูกค้า ราคาเพียงแค่ สามแส สนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเอง ลูกค้าออกรถวันนี้นะคะศูนย์บาทฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ประกันภัยรถยนต์ ประกันภัยช่วยเหลือฉุกเฉิน ภาษีพรบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เช็คระบบรถให้ลูกค้ามากกว่า ห้าสิบ รายการ ขับฟรีสูงสุดถึง เก้าสิบ วัน และยังได้โปรเติมน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาทกลับไปกันด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจยาริสคันนี้สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม นะคะ หรือจะทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แชทของแฟนเพจเรา มีแอดมินคอยให้บริการลูกค้าทุกๆวันเลยนะคะ ปรึกษาเคสกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ MIDCAR CENTER กาญจนบุรีออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ฟรีป้ายภาษีพรบ เปลี่ยนย้ายป้ายทะเบียน ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ฟรีเติมน้ำมันมูลค่า ห้าพัน บาท ฟรีประกันภัยรถยนต์ หนึ่ง ปี ฟรีประกันภัยช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปี ขับฟรีสูงสุดถึง เก้าสิบ วัน และยังตรวจเช็คสภาพรถมากกว่า ห้าสิบ รายการ MIDCAR CENTER รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ตั้งอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองบายพาสจังหวัดกาญจนบุรี เส้นเดียวกับโรบินสัน ตรงข้ามกับไทยวัสดุ จะมีธงสีเหลืองตั้งอยู่หน้าร้าน